พันตำรวจโทธนพัฒน์กิติวงศาครับ
ครับ กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมพันตำรวจโทธนพัฒน์กิติวงศาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดจันทบุรี พรรคพลังประชารัฐในนามสมาชิกรัฐสภาครับ ประเด็นที่ผมอยากจะฝากท่านประธาน ในการอภิปรายร่างพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาตินะครับ มีหลายประเด็นครับที่ผมเห็นด้วยนะครับในการปฏิรูปโดยเฉพาะในเรื่องของ การกระจายอำนาจให้ ตำรวจภูธรภาคหรือผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคมีอำนาจในการแต่งตั้งยกย้ายข้าราชการตำรวจในสังกัดนะครับซึ่งที่แล้วมานั้นในเรื่องของการแต่งตั้งยกย้ายนั้นเป็นการรวมศูนย์อำนาจอยู่ในส่วนกลางทำให้พี่น้องข้าราชการตำรวจหลายท่านนะครับ มีการโอนย้ายหรือมีการถูกย้ายไปนอกภาคทำให้ข้าราชการตำรวจเหล่านั้น ได้รับความเดือดร้อนการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นห่างลูกห่างครอบครัวก็ตามทำให้เกิดปัญหาเพราะฉะนั้นเมื่อมีการผ่านนะครับพระราชบัญญัติข้าราชการตำรวจ แล้วเนี่ยนะครับก็อยากจะให้ ย้ายพี่น้องข้าราชการตำรวจที่ถูกย้ายนอกภาคนั้นกลับมาในภูมิลำเนาหรือว่าในภาคที่ตัวเองเคยได้รับราชการอยู่ครับท่านท่านประธานครับ ครับท่านประธานครับในประเด็นที่ผมจะพูดต่อไปนี้ก็เป็นประเด็นในเรื่องของการปฏิรูปนะครับ ท่านประธานครับการปฏิรูปก็คือหรือว่าที่เรียกว่ารีฟอร์มนั้นก็คือการทำสิ่งที่เราเห็นว่าเป็นปัญหาหรือผิดไปจากสภาพที่เหมาะสม โดยมาจัดรูปแบบใหม่ดังนั้นถ้าจะพูดง่ายๆก็คือการปฏิรูปนั้นก็คือการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือการพัฒนาให้ดีขึ้นนั่นเอง ประเด็นจึงอยู่ที่ว่าการกระทำดังกล่าวมีเป้าหมายอย่างไร และจะส่งผลในทั้งระยะสั้นระยะกลาง และระยะยาวอย่างไร โดยมีแผนที่ค่อนข้างจะแน่ชัดแน่นอนเพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายสามารถรับรู้และปรับตัวได้ ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ ควรจะต้องมีโอกาสในที่นี้ก็คือข้าราชการตำรวจนะครับควรที่จะมีโอกาสมีส่วนร่วมในการปฏิรูปโดยเฉพาะในเรื่องที่ตนเกี่ยวข้อง พระราชบัญญัติตำรวจที่ควรจะให้โอกาสตำรวจนั้นได้มีโอกาสเสนอแนวทางแสดงทัศนะ ในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ และเป้าหมายสูงสุดครับแน่นอนครับสิ่งที่จะได้ในการปฏิรูปก็คือประชาชนประชาชนได้อะไรจากการปฏิรูปตำรวจในครั้งนี้นี่คือคำตอบนะครับ ท่านประธานครับ ในประเด็นที่ผมอยากจะนำเรียน ฝากผ่านไปยังกรรมาธิการ นะครับ ก็คือในกระบวนการต้นน้ำของกระบวนการยุติธรรม ซึ่งข้าราชการตำรวจที่มีหน้าที่ในการดูแลในส่วนนี้ ก็คือ พนักงานสอบสวนซึ่งถือว่าเป็นต้นน้ำของกระบวนการยุติธรรมที่หลายฝ่ายได้มีการเสนอให้มีการปฏิรูปกันมาโดยตลอดในระยะเวลาที่ผ่านมา ตั้งแต่ก่อนที่จะมีรัฐบาลชุดนี้ครับท่านประธานครับ จนกระทั่งถึงปัจจุบันก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ร่างพระราชบัญญัติตำรวจนี้ได้ถูกบรรจุเข้าสู่วาระการประชุมของรัฐสภา ในเรื่องของบุคลากรที่ผมได้กล่าวถึงซึ่งเป็นต้นทานของความยุติธรรมนั่นคือเรื่องของพนักงาน เจ้าพนักงานสอบสวนประจำสถานีตำรวจซึ่งในปัจจุบันนั้น ในประเทศของเรามีโรงพัก หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าโรงพักนะครับมีผู้บริหารโรงพักตั้งแต่ระดับผู้กำกับเป็นหัวหน้ารองผู้กำกับเป็นหัวหน้า หรือสารวัตรเป็นหัวหน้าซึ่งก็แล้วแต่ขนาดปริมาณของโรงพักนั้นๆซึ่งในแต่ละแต่ละโรงพักนั้นจะเห็นได้ว่าเมื่อมีเหตุเกิดขึ้นประชาชนไปถึงโรงพัก ผู้ที่นั่งทำหน้าที่รับเรื่อง ราวต่างๆของของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนั่นก็คือ ผู้ที่เป็นตำรวจที่มียศตั้งแต่ร้อยตำรวจตรีขึ้นไปเข้าเวรเป็นพนักงานสอบสวนหรือที่ชาวบ้านมักเรียกว่าร้อยเวรนั่นเองครับท่านประธานครับ ซึ่งมีหน้าที่รับแจ้งความร้องทุกข์จากประชาชน ที่ได้รับความเดือดร้อนในเรื่องต่างๆมาแจ้งความ ซึ่งพนักงานสอบสวนนั้นมีหน้าที่สำคัญมากครับท่านประธานครับ ซึ่งที่บอกว่าเป็นต้นทางของกระบวนการยุติธรรมก็มาจาก การทำงานของพนักงานสอบสวนเนี่ยแหละครับเพราะอะไรครับท่านประธานก็เพราะว่าผู้ที่เริ่มต้นกระบวนการ สอบสวนนะครับที่จะขจัดปัดเป่าทุกข์ให้กับประชาชน เมื่อพนักงานสอบสวนเหล่านั้นยังมีความทุกข์อยู่นะครับทุกข์ของตัวเองยังไม่ถูกขจัดปัดเป่าไปแล้วพี่น้องประชาชนที่มีความทุกข์จะได้รับการขจัดปัดเป่าให้กับ ประชาชนได้มากน้อยแค่ไหนครับท่านประธานครับ ทุกข์ของพนักงานสอบสวนที่ว่าดังกล่าวนี้ก็คือครับ พนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับไม่ได้รับความเป็นธรรมในการแต่งตั้งนะครับพนักงานสอบสวนนั้นไม่เห็นอนาคตของตัวเองเพราะอะไรครับท่านประธานก็เพราะว่าเมื่อก่อนนั้นพนักงานสอบสวนสามารถเติบโตได้ในสายงานของตัวเองครับ คือมีแท่งเรียกว่าแท่งของพนักงานสอบสวน จากรองสารวัตรขึ้นเป็นสารวัตรจากสารวัตรขึ้นเป็นรองผู้กำกับ จากรองผู้กำกับเป็นผู้กำกับ โดยวิธีที่เรียกว่าการประเมินหรือว่ามีการเลื่อนไหลของตำแหน่ง แต่ท่านประธานครับในปัจจุบันนี้แท่งของพนักงานสอบสวนนั้นได้หายไป ได้ถูกทุบแท่งนั้นทิ้งไปครับทำให้ช่วงที่มีการแต่งตั้งโยกย้ายนั้น พนักงานสอบสวนจึงต้องไปวิ่งแข่งกับสายอื่นไม่ว่าจะเป็นใครเป็นสายปราบปรามสายจราจรสายสืบสวน ซึ่งจะทำให้เห็นได้ว่าในรอบๆหลายปีที่ผ่านมา มีตำรวจในสายงานสอบสวนนะครับ ทำการฆ่าตัวเองตาย ซึ่งมีข่าวคึกโครมในหน้าหนังสือพิมพ์นะครับก็เนื่องจากว่ามีแรงกดดัน แรงกดดันมาจากอะไรครับงานสอบสวนมีสำนวนเยอะมีสำนวนมากมายนะครับเข้ามาแต่ในแต่ละวันแต่การเติบโตนั้นหรือ สิ่งที่อำนวยความสะดวกหรือปัจจัยต่างๆในการที่จะดูแลข้าราชการตำรวจที่เป็นพนักงานสอบสวนนั้น น้อยเกินครับน้อยเกินไปครับท่านประธานครับจึงต้องมีการปรับปรุงให้เขาได้รับความเป็นธรรมด้วย การเป็นพนักงานสอบสวนต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ เป็นผู้เชี่ยวชาญรอบรู้ทั้งในด้านกฎหมายและวิธีการที่ดีต่อประชาชนมีมวลชนกับตำรวจเออมีมวลชนกับประชาชนด้วย ซึ่งก็ต้องมีอย่างดีเยี่ยมแล้วก็มีคุณธรรมจึงจะได้ชื่อว่าเป็นต้นทานของกระบวนการยุติธรรม ตามที่มีการพูดถึงกันอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการสอบสวนเป็นวิชาชีพเฉพาะทางครับจึงต้องทำพนักงานสอบสวนให้เป็นมืออาชีพมีการเติบโตในสายงานในการแต่งตั้งยกย้ายจึงต้องทำเป็นการเฉพาะโดยแยกจากงานอื่นของตำรวจเพื่อให้ตำรวจนั้นที่เป็นทำหน้าที่พนักงานสอบสวนนั้นมีขวัญกำลังใจและเป็นต้นทานที่ดีของกระบวนการยุติธรรมครับ ท่านประธานครับ หน่วยงานของตำรวจเป็นหน่วยงานที่มีความใกล้ชิดกับประชาชนครับโดยเฉพาะในสายงานสอบสวนนะครับดังนั้นพระราชบัญญัติ ตำรวจแห่งนี้ฉบับนี้นะครับซึ่งได้มีการแก้ไขในหลายๆจุดแล้วและประเด็นสำคัญนะครับที่อยากจะฝากไปยังกรรมาธิการนะครับก็คือ จะต้องบรรจุพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติฉบับนี้ที่จะต้องมีการบรรจุไว้ก็คือในการแต่งตั้งยกย้ายด้วยความเป็นธรรมและคืนแท่งการสอบสวนให้กับพนักงานสอบสวนทั่วประเทศครับ ซึ่งถือว่าเป็นการกัดกระดุมเม็ดแรกที่ถูกต้องให้กับประชาชนและสิ่งที่สุดท้ายที่จะได้รับในการปฏิรูปตำรวจครั้งนี้คือประชาชนได้ความสุขครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณนะครับ